สำหรับรองเท้ารุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดินน้ำลมไฟนะครับ บางคนอาจจะแบบเอ้ยพอรองเท้ามันปิดเยอะๆเนี่ยมีการอบของเท้ามีกลิ่นออกมา แต่ตัวนี้มีรูเยอะตัวนี้ก็ช่วยระบายอากาศด้วยนะครับนี่ถ้าไม่มีสายรัดนะครับส้นก็จะงออย่างนี้ได้ ก็คือเท้าเราก็จะหลุด แต่พอเราใส่สายรัดเข้าไปครับ นี่ดูนะนี่ดึงยังไงก็ไม่หลุด บอกเลยว่าอยู่กับเท้าเราแน่นอนนะครับ Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ในช่วง Supersports Review วันนี้นะครับอาร์ตจะพามาแนะนำรองเท้านี่เลยรองเท้าสะเทินน้ำสะเทินบกครับ จากแบรนด์ merrell นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่มีชื่อรุ่นว่า merrell Hydro Moc นะครับนี่ก็จะมีด้วยกันหลายสีมากเลยนะครับสำหรับรองเท้า merrell นะครับรุ่นนี้เนี่ยใส่สบายใส่ได้ทุกโอกาสนะครับไม่ว่าจะลุยน้ำปีนเขาไลฟ์สไตล์นะครับสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลย เบามากด้วย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์กันด้วยนะครับก็สามารถใส่ไปเล่นน้ำนะครับหรือเลยจากช่วงสงกรานต์แล้วเนี่ยก็สามารถใส่ไปเที่ยวทะเล ใส่ไปเที่ยวน้ำตกได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดินน้ำลมไฟนะครับก็คือการออกแบบเนี่ยจะเห็นได้ว่านี่อันนี้ก็เป็นตัวแทนของไฟ ตัวนี้ก็น้ำนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นดิน แล้วก็อันนี้ก็เป็นลมนะครับแล้วก็วัสดุที่ทำนะครับจะเป็นยาง EVA ให้ความทนทานเบาสบายนะครับ midsole ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Boom Performance Foam ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เอาวัสดุชีวมวลนะครับมาใส่ไว้ในนี้ด้วย แล้วก็โฟมนะครับเป็น Float Foam นะครับเป็นโฟมที่ให้ความสบายแก่ผู้สวมใส่นะครับแล้วก็นุ่มด้วยนะสำหรับการใช้งานนะครับของ Hydro Moc ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นเลยครับเห็นรูเยอะๆตัวนี้ไหมครับถ้าเกิดใส่ลุยน้ำนะครับมันจะน้ำเข้าง่ายใช่ไหมแต่มันก็ออกง่าย ไม่ว่าจะลุยน้ำตกลุยทะเลก็บอกเลยว่าแห้งไวด้วย แล้วก็บางคนอาจจะแบบเอ้ยพอรองเท้ามันปิดเยอะๆเนี่ยมีการอบของเท้ามีกลิ่นออกมา แต่ตัวนี้มีรูเยอะช่วยระบายอากาศด้วยนะครับพอรองเท้าเปียกน้ำเนี่ยบางคนอาจจะกลัวรองเท้าหลุดจากเท้านะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับมีสายรัดมาให้ด้วยนะครับจะช่วยเพิ่มความกระชับนะครับไม่ให้เท้าเราเนี่ยหลุดจากรองเท้าแน่นอนครับนี่ถ้าไม่มีสายรัดนะครับส้นก็จะงออย่างนี้ได้ ก็คือเท้าเราก็จะหลุด แต่พอเราใส่สายรัดเข้าไปครับ นี่ดูนะนี่ดึงยังไงก็ไม่หลุด บอกเลยว่าอยู่กับเท้าเราแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดคราวนี้กังวลว่าแบบเอ้ยเปียกน้ำแล้วจะลื่นไหมนะครับบอกเลยไม่ลื่น เพราะว่ามีดอกยางหนาถึง 2 มิลลิเมตรนะครับยึดเกาะได้ดีด้วยนะครับสำหรับดอกยางตัวนี้จะเห็นได้ว่ากระจายตัวกันทั่วรองเท้าเลยนะครับเพื่อเพิ่มการยึดเกาะนั่นเองนะครับสีนะครับนี่ตัวนี้เลยสีฟ้านะครับก็เป็นน้ำแน่นอนนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ใช่สีฟ้าเดียวนะเป็นฟ้าที่มีลายนะครับเป็นลายแบบคลื่นน้ำคลื่นทะเลนะครับตัวนี้สวยงามมากเลยหรือนี่ใครชอบแบบร้อนแรงนะครับเป็นไฟจะเห็นได้ว่าเป็นลายเปลวไฟนะครับก็มีทั้งสีแดงเข้มแล้วก็สีออกส้มๆนะครับก็คือเปลวไฟแต่ละสีก็จะมีความร้อนที่ไม่เหมือนกันสำหรับสีอื่นๆนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก element ต่างๆเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นสีตัวนี้สีนี้แล้วก็สีนี้แล้วก็สีนี้ครับบอกเลยว่าครบทุกสีนะครับที่เอามาโชว์วันนี้นะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับ MERRELL Hydro Moc Element คู่นี้นะครับเหมาะกับใครนะครับก็คิดว่าเหมาะกับคนที่กำลังต้องการหารองเท้า 1 คู่ที่ไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นใส่ไลฟ์สไตล์นะครับใส่เดินเข้าป่าปีนเขา ใส่เล่นน้ำทะเลเล่นน้ำตก หรือนี่เลยครับใกล้เล่นสงกรานต์แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปสัมผัสเข้าไปลองได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านนะครับหรือใครที่แบบมีข้อสงสัยหรือสอบถามนะครับสามารถสอบถามได้ที่โซเชียลมีเดียของทาง Merrell ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับขอฝากช่อง YouTube Supersports นะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports นะครับสำหรับ EP หน้ามีสินค้าอะไรคอยติดตามกันนะครับขอบคุณครับ